โอ้โหหล่อมากหล่อจริงขอบคุณมากเลยแค่นี้แหละไปละ สรรพคุณเป็นไงครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับมิสเตอร์ Masii ที่ masii.com Channel นะครับ วันนี้นะฮะเป็น อี พี แรกของรายการรู้ไหมใครที่สุด แล้ววันนี้นะครับพบกับหัวข้อใครแต่งตัวได้แพงที่สุดนะครับ ไปดูกันครับ
สวัสดีครับไต่ครับทำงานพนักงานบริษัทครับ
สวัสดีครับชื่อดีมครับอายุสิบหกปีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเปค่ะ อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ อาชีพอิสระค่ะ สวัสดีค่ะ เจนค่ะ อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ ทำงานเป็นพิธีกรค่ะ
สวัสดีครับนัทสึครับ เป็นอาชีพอิสระนะครับผมแล้วก็มีปล่อยเช่าอ่าพระเครื่องพระบูชาด้วยครับผม
สวัสดีครับ ชื่อแบงค์ครับ อายุ ยี่สิบหก ปีครับ ทำงานฟรีแลนซ์นักแสดงครับผม
เรื่องหนึ่งคนเอาน้องผู้ชายดีกว่าหน้าตาดี
สวัสดีครับพี่
น้อง
แบงค์ครับ
แบงค์โอ้โหหล่อมากหล่อจริงขอบคุณมากเลยแค่นี้แหละไปละ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเอ่อปกติแต่งตัวแนวนี้อยู่แล้ว
ใช่ประมาณนี้
อ่าก็หล่อๆเท่ๆเวลาไปเที่ยวกลางคืนก็แนวนี้ชุดนี้ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้ประมาณนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปเขินซะแล้ว ปกติเป็น เอ็ม ซี
ใช่เป็น เอ็ม ซี พิธีกรตอนนี้แบบทำช่องอยู่
ปกติแต่งตัวแนวไหนครับ
แต่งตัวถ้าวันปกติธรรมดาไม่ทำงานก็จะแต่งแบบกางเกงยีนเสื้อครอปอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้ปกติ
เอาแล้วไปกับแฟน
ไม่ไม่มีแฟน
Oh my god
ถ้าไปเที่ยวหรือว่าทำงานก็อาจจะเป็นเดทอะไรอย่างเงี้ย
เอาแบบหวานๆไหม
ใช่อาจจะมีหวานบ้าง
มีตากล้องยังครับ
แต่ก็ไม่มีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ทำงานเองเหรอ
อ่าทำงานอาชีพอิสระครับเป็นฟรีแลนซ์ครับผมแล้วก็ปล่อยเช่าพระเครื่องด้วย
เป็นพระอะไรครับเนี่ย
หลวงปู่หลิวครับหลวงปู่หลิว ครับรู้จักไหม
สรรพคุณเป็นไงครับ
อ่าพุทธคุณก็เด่นเรื่องอ่าเมตตาครับผมมหานิยมอะไรอย่างเงี้ยฮะ อ่าแล้วก็แบบค้าขาย การงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยความรัก อันไหนครับ เลดครับผมเลดหลวงพ่อรวยครับผม
อันนี้ ค่ะ ปกติที่แต่งตัวแนวนี้อยู่แล้วป่ะ
ไม่ครับปกติใส่เสื้อเชิ้ตเรียบร้อยทำงาน
เรียบร้อย
เอาจริงทำทำงานออฟฟิศไงก็ต้องแบบแต่งตัวเรียบร้อย
แล้ววันนี้สร้อยหนัก
เอาลองลองลองสวมเลยครับ ล้อเล่นล้อเล่น
แล้วก็ปกติอันนี้กางเกงตอนซื้อมาแบบว่า
ซื้อมามาทำให้ขาดเออ ทำเองนี่ทำเองเออแบบจริงจริงจริงนั่งแบบนั่งเฟดเอง เพิ่งซื้อเมื่อวานจะแซวทำไมอ่ะ
พี่เขาเท่มาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รองเท้านี่แบบชักชักชักไหน
ขอบคุณครับ
พี่รองเท้าพี่รองเท้าไปไหน
ทำไมต้องทำอย่างนั้นอ่ะ โอเค ขอบคุณครับ
เป็นเกียรติกับลูกบอลมาก
Yeah, what's up, bro? เออ
นะคะชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับชื่อแบงค์ครับ
แบงค์ปกติเที่ยวไหนคะเที่ยวปะคะ
เที่ยวไหมครับพี่ เที่ยวไหมครับพี่
เที่ยวไหมเรียนเรียนจบแล้วใช่ไหมเรียนจบที่ไหนคะ
อ่ามองเทพมองกรุงเท
พ อายุเท่าไหร่คะ สิบหกแสดงว่าเรียนอยู่ เรียนอยู่มปลายใช่ไหมคะที่ไหน
ใช่
เทพศิริค่ะเทพศิริแสดงว่าบ้านอยู่ฝั่งบน เฮ้ยเตะบอลเราอ่ะเตะเราเตะอย่างอื่นเตะไหมเตะเพื่อน
วันนี้มีพกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรติดตัวมาด้วยหรือเปล่าครับ
สิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่น่ามีนะสิ่งเสพติดนะพอมีอยู่
อะไรในตัวที่คิดว่าแพงที่สุดที่พกมาด้วยวันนี้
หน้า
อ่า G-Shock เขาเรียกยักษ์ยักษ์ดำยักษ์ดำไม่ไม่ไม่แพงไม่แพงไม่แพง
สร้อยสร้อยนี่ก็ ของแล้ว
ก็จำไม่ได้ เออแต่แต่มันเป็นเป็นแบรนด์ street อ่าคนแรก คนแรกคุณเจนยานทิพย์
ใช่เลย
ครับเอาคนที่สองคนนี้ครับสลับใหม่ขอโทษขออีกที
อิสระ
อ่า
มีสามารถแบบยกอย่างนี้ดูอะไรอย่างนี้ได้ไหม
วันนี้เจนเห็นอะไรบ้างคะ
เจนเจนเจนอ่ะอยู่ที่สองใช่เนี่ยที่สามเพราะว่าเจนอะอยากควงทั้งสองไง
เดี๋ยวเชิญตรงนี้ครับ
ไหนไหนขอชูอ c เซสซอรี่หน่อยทุกคนเลย อ่า คุณเจนอยู่ตำแหน่งที่สองครับ
คุณเจน
เลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมาลำดับที่ห้าคือน้องดรีม
อ่า
ตำแหน่งถูก
ลำดับที่หกคุณเป้ครับ
เป็น Facebook ครับผมบันมิโดครับ B U N M I D O ครับผมครับลองไปติดตามได้นะครับผม
เจนค่ะ ถ้าติดตามนะคะก็ Facebook ค่ะ เจนจุธา A B A K A Z นะคะ แล้วก็ Instagram ค่ะ ก็จะเป็น M สามตัวแล้วก็ O L L Y แล้วก็เจน J A N E S ค่ะ TikTok ด้วยอีกทางหนึ่งนะคะ Molly Jenny อ่า TikTok นะคะ
ครับผมผมผมก็เป็น Instagram แล้วกันครับ B A N K P A N จุด C P P R หนึ่งเก้าครับผม แล้วก็ช่องทางสตรีมเมอร์ Twitch ครับผมเป็น สามสี่สอง P T V ครับ
ครับผมผมก็อ่าเดี๋ยวขึ้นข้างบน ไม่เอาดีกว่าเอาข้างล่างชื่อ I G I G T A A I I T A I ครับ
ก็ ไอ จี ครับ D underscore T I P ครับ
ค่ะของเปนะคะก็จะเป็นช่องทาง Instagram นะคะลิมแจเปค่ะแล้วก็มี TikTok นะคะที่จะมีการทำคอนเทนต์เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นลิมแจเปเหมือนกันค่ะ
ครับ
เพราะการเปรียบเทียบเนี่ยมันยากจะคาดเดาแล้วก็ใช้เวลานานถูกไหมครับ แต่ที่ masii dot co dot th ให้คุณได้เปรียบเทียบผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่ใช่ที่สุดในเวลาอันรวดเร็ว ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วคลิก และ อี พี หน้านะครับเราจะมาเปรียบเทียบอะไรกันอีกนะครับผมต้องติดตามไว้ให้ดีเลยที่สำคัญเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดความสนุกแบบนี้ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ได้เลยครับ masii dot com Channel ครับ อยากรู้ประกันค่ายไหนดีที่สุด มาสิ เปรียบเทียบประกันง่ายๆ แค่คลิก